สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา DIY การถ่ายน้ำมันเครื่องกัน อยู่บ้านเหงาๆ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ อุปกรณ์ดูรถก่อน รถผมเนี่ยเป็น Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องมันเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง น้ำมันเครื่องนะครับ ต้องพอที่จะใช้นะ วันนี้ผมใช้ AMSOIL ตัวท็อป Signature เลยนะครับ เพราะว่ามันติดซะแล้ว เหมือนเรากินเหล้าดี มากินเหล้าไม่ดีกินไม่ได้แล้วนะ ต้องเตรียมให้พอใช้นะครับ กรองน้ำมันเครื่องรุ่นที่ตรงกันที่เราจะใช้ก็ตามร้านอะไหล่ทั่วไป ถ้าเราบอกรุ่นรถไปเขาก็หยิบถูกแน่นอนนะครับ แล้วก็เครื่องมือ ก็คือจะมีที่ถอดกรองนะครับ มีประแจไขก้นอ่าง แล้วก็แหวนทองแดงที่เราจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเปลี่ยนถ่ายนะครับ กลวยที่เราจะเติมน้ำมันเครื่องลงไปในรถ อันนี้ก็ดัดแปลงจากขวดน้ำเรานั่นเองนะ แล้วก็แกลลอนน้ำมันเครื่องเก่าๆที่เราไปตัดผ่าไว้ เพื่อเราจะลองน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกมานะครับ เอาละ ทีนี้เรามาดูที่รถเรา สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ทั่วไปเราจะรู้อยู่แล้วว่าไอมีก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ มีช่องเติมน้ำมันเครื่อง อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มอีกอันหนึ่งถ้าเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ เจ้ากรองน้ำมันเครื่องของเรามันอยู่ที่ไหน อย่างคันนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อน ให้น้ำมันเครื่องเก่ามันออกมาให้หมด แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนอุปกรณ์รอบๆของมันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะ รถคันนี้เนี่ยมันสูง ผมสามารถจะเข้าไปทำได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรถใครเป็น เป็นรถเก๋งเตี้ยๆเราก็อาจจะต้องใช้แม่แรงช่วยนะ อันนี้ผมก็มาลองกันเสื้อเปื้อนนั่นเอง อันนี้เราก็มุดเข้าไปได้เลยนะครับ เอาหนังสือพิมพ์มาลองไว้หน่อยเผื่อว่ามันหกจะได้ไม่เปื้อนพื้นบ้านอึ๊บแล้วเราก็ค่อยๆคลานเข้าไปทำนะครับ คลานเข้าไปไขน็อตก้นอ่างมัน อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดรถเราเพิ่งจอดเนี่ยน้ำมันเครื่องอาจจะร้อนเราต้องระวังนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงขนาดลวกมือครับน็อตก้นอ่างก็คือตัวที่มันอยู่ใต้สุดของเครื่องยนต์เนี่ยครับ มันจะหันลงพื้นเสมอ ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะหันลงพื้นตัวใหญ่ๆ แล้วก็ไขวิธีการไขก็คือ ถ้าเรามองเข้าไปที่หัวน็อตเนี่ยไขทวนเข็มนาฬิกานะครับคือไขออก ปกติธรรมชาติของน็อตนั่นเองอึ๊บ ก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะครับดันไปทีเดียวมันก็แต่ถ้ามันตกลงไปเราก็จะต้องควานหามันขึ้นมานะอันนี้เสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดชิ้นนี้คือหน้าตาของเจ้าน็อตก้นอ่างที่มัน ติดมากับประแจของเรานะครับ มันก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับแต่ก็จับได้ครับ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดซะ ระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องมันไหลลงมาเราก็ทำความสะอาดเจ้าน็อตตัวนี้ นะครับเช็ดให้สะอาดอันนี้ก็เศษผ้าเสื้อยืดนะครับ เราก็เอาแหวนเก่ามันออกมาซะนี่มันก็จะ บีบี้แบนๆนิดนึง เปลี่ยนตัวใหม่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แหวนตัวนี้ก็ร้านอะไหล่รถยนต์ที่เขามีน้ำมันเครื่องขายนั่นแหละครับเขามีแน่นอน มันก็จะเป็นไซส์โหลโหล เขาจะหยิบได้อยู่แล้ว อันหนึ่งก็ประมาณ สิบยี่สิบบาท ระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องมันไหลลงออก ให้หมดเราก็มาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับหยิบกรองลูกใหม่มา ออกมาจากกล่องนะครับวางมาวางรอไว้ใกล้ๆ อ่าเอากล่องมาวางไว้ใกล้ๆ แล้วเราก็ถอดกล่องลูกเก่าออกมา โดยเครื่องมือพิเศษ ถอดมาปั๊บเราก็จะมาใส่กล่องนี้ มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ กล่องตัวนี้ก็จะอยู่ใต้ท่อไอเสียอยู่ด้านในของเครื่องติดตัวรถนะครับ โอ้โหทำไมแน่นจังเลย พอมันเริ่มคลายเนี่ยเราก็ใช้มือได้แล้วครับ อ่านี่มันเป็นกองแบบแบบคว่ำนะครับพอเรายกออกปุ๊บมันอาจจะมีหกนิดนึงอึ๊บอ่า อ่าอันนี้ โอลิงไม่ได้ออกมาด้วยนะครับติดอยู่นู่น แวบ ใส่ที่เดิม เราก็วางมันลงไปในกล่อง อันนี้เพื่อเดี๋ยวเราจะทิ้งนะครับ อันนี้มันติดอยู่ อ่าวางไว้ วางไว้ก่อน แล้วก็กองลูกใหม่นะครับ ให้เอาน้ำมันเครื่องป้ายนิดนึง ก็น้ำมันเครื่องใหม่แล้วนี่แหละครับ ป้ายนิดนึง ป้ายทำไม เพื่อที่เวลาเราใส่เข้าไปแล้ว โอลิงมันจะได้ลื่นมันจะได้ไม่ไม่ดิ้นปริ้นออกไปนะครับ อ๋อ ต้องทำความสะอาดที่หน้าแป้นเดิมนิดนึงครับ ด้วยผ้าผืนนี้แหละ เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันเครื่องเก่าติดอยู่ ทำความสะอาดให้ดีเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราใส่ไม่ดีแล้วมันรั่วออกมาเราจะได้เห็นนะครับ เอาละ วิธีการใส่ก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับใช้มือหมุนไปให้ตรงมือ ให้สุดสุดแรงที่มือเราจะหมุนได้นะครับแล้วเราก็ใช้เครื่องมือช่วยนิดหน่อย อีกสัก แค่ห้านาทีก็พอ เหมือนเข็มนาฬิกานะครับหมุนสักห้านาทีก็พอ ปึ๊บก็แน่นแล้วก็พอแล้ว มันไม่ได้มีแรงดันอะไรมากมายไม่รั่ว โอเค ดูซิว่าหมดหรือยัง อ่ายังไม่หมดดีก็รอมันอีกแป๊บนึงครับ
A few moments later.
อ่าถ้ามันถ้าน้ำมันเครื่องมันไหลออกมาจนแทบจะไม่ไหลแล้วเนี่ยเราก็ไปอุดน็อตก้นอ่าง อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าผมเคยแล้ว ลืมอุดน็อตก้นอ่างครับไปเติมน้ำมันเครื่อง ไหลโจ๊ก อันนี้เราก็ไขแค่ แค่พอแน่นนะครับไม่ต้องถึงกับมือตึงมือก็ได้เพราะว่า มันไม่มีแรงดันอะไร น็อตมันตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีแรงดันมันไม่ทำหน้าที่รับแรงอะไร อ่า อุดเรียบร้อย พอเราอุดน็อตก้นอ่างเสร็จก็พร้อมแล้วครับที่เราจะเติมน้ำมันเครื่องอันใหม่เข้าไป หมดหน้าที่ของถุงปุ๋ยคือช่องที่เราจะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะเราเปิดฝาไปเยอะนิดนึงเพื่อให้อากาศถ่ายเทน้ำมันเครื่องจะได้ไหลดีๆขึ้นอีก นี่ก็ชักขึ้นมานิดนึงครับ รอสักครู่ มีเศษเก่าอยู่
พอหนูเหลือห้าเบอร์
เก่งมากค่ะ
อ่ะ
เก็บไว้ก่อนลูก
ให้ใครอ่ะ
ให้ลุงเกียงเหมือนเดิม อ่าเติมขวดใหญ่แกลลอนใหญ่ไปยังไม่พอนะครับก็ขวดเล็กขวดเล็กนี่เขาจะไม่มีซีลมานะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับของ AMSOIL อันนี้ผมจะไม่เทหมดนะครับเพราะว่ามันจะเกินละ เราก็ ดูจากคู่มือรถนะครับหรือไม่ก็บนเครื่องบนมันจะมีเพลทบอกอยู่ว่าเราจะใช้น้ำมันเครื่องเท่าไหร่ เทไปให้เหมาะสมมันก็จะค่อนข้างพอดีนะครับ แต่ว่าเราก็ควรจะเช็คจากที่ก้านวัดของเขาอีกที เราก็จะมาดูสิ่งที่เราจะต้องดูเน้นเลยก็คือตรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันจะรั่วไหม นะถ้าเราใส่ไม่ดีมันจะรั่วนะครับลองเร่งเครื่องดู โอเค ตอนนี้ถ้าเรามาเช็คน้ำมันเครื่องดูใหม่มันก็จะ ลดลงแล้วครับ แต่ต้องอยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่ในช่วงอยู่ในขีดนี่ พอดีเป๊ะเลย พอดีระดับบนเลยครับ จบครับ เห็นไหมครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองง่ายนิดเดียว